สวัสดีครับนี่ครับอยู่กับน้องๆทีมงานนี่ครับชื่ออะไรนะ
ครับครับ ก๊อฟครับ
ก๊อฟสุดหล่อครับแต่แพ้พลท็อปอยู่ <laughs> ครับมื้อนี้มื้อเที่ยงครับเวลาว่างของเรามื้อเที่ยงไม่เห็นนี่ครับพลท็อปอยากกินนั่นก็
ผัดกะเพราครับ
ผัดกะเพราหมูนะครับมื้อนี้ผมสิใส่ลองเห็นเบิ่งนี่ ผม ได้วุ้นเส้นมา2ถุงครับกะเพราหมูวุ้นเส้นเคยกินไหม
ไม่เคยครับจ่า
ไม่เคย
ครับ อืม
แรกๆว่าจะให้พลท็อปผัดครับพลท็อปบอกจ๋าทำดีกว่าครับไม่ไว้ใจตัวเองเหมือนกันใช่ไหม
เดี๋ยวไม่แซ่บครับเดี๋ยวไม่แซ่บ
นี่ครับมื้อเที่ยงเงาด้วยครับใช้เวลาว่าง เห็นบ่
วันนี้หิวข้าววันนี้แบบว่าท้องนี่แบบบิด
อันนี้คืออะไรนี่
ไหมครับจ่า
<laughs> มีไม้ส่วนตัวด้วย
มีไหมครับ
โอ้โหนี่ครับใส่พริกแห้งด้วยครับ ฝากอะไรถึง FC ไหม
ฝาก ว่ากดไลค์กันเยอะๆครับกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์
ใส่หมูลงไปเลยนะครับ
กด Subscribe
เออ
กด Subscribe
สับตะไคร้ FC ติดครับตอนนี้ครับกำลังดังครับน้อง กี่เดือนขึ้นชายแดนนะ
อีก2 เดือนครับอีก 2 เดือนไม่เจอผมนะครับเพราะว่าไปเป็นนักรบชายแดนครับ
2 เดือน นะ นี่ครับก็ฝากติดตามขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับเราก็เฮ็ดกับเขา กินมื้อเที่ยงกันครับวันนี้น้องหิวครับ ใช่ไหม
โตเลยครับจ่าตอนเช้าก็ไม่ได้กินตอนเช้าฝนตก
ขอเข้าว่าได้กินแล้ว
มานี่ครับมานี่จุกๆครับ กะเพราวุ้นเส้นครับผมบ่เคยเห็น คือกันครับว่ามันเป็นยังไง เฮ้ย บิวต้องใส่ได้วิ่งแล้วป่ะซ้อนหอยอยู่ตู้กับข้าว <laughs> โอ้ โอ้วิ่งทุกเมนูใช่ไหมใช่ไหม นี่ครับหมูเริ่มสุกแล้วครับใส่อะไรที่นี่ท็อป ซอสหอยก่อน
น้ำมันหอยครับ
วันนี้เรายังไม่ใส่น้ำนะ พอยัง เดี๋ยวแรกใส่น่องพัดครับ มั่นใจฝีมือจ่าใช่ไหมอันนี้ภูใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ซีอิ๊วขาว ใส่ยังอีก
ผมชูรสครับ
ผงชูรส
น้ำตาลครับ
อันนี้น้ำตาลด้วยเนี่ย ผงชูรสก่อนตามลำดับช้อนเดียวพอนะ
ครับ
รสดีเราอยู่ไหน นะ
ดี
รสดีมา น้ำตาลตัดครับนี่น้ำตาลช้อนเดียวพอไหมสอง
สองครับ
สองสามสองครึ่ง
หอม
นะ นี่ครับปรุงทีเดียวเลยครับพอไหมเนี่ย
พอครับจ่า
พอนะเริ่ม ซีอิ๊วดำหวานนี่ครับ เสื่อมสีสันครับผมจะกินยังไงก็ได้ครับนี่ มื้อเที่ยงของเรา ครับก็ใส่เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์ครับน้องๆก็บางคนจะสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่แต่งเต็มยศเต็มหยังก็ ใช้เวลาว่างครับเวลารีแลกซ์เวลาพักผ่อนครับมันบ่อยากให้มันเป็นทางการครับอยากให้ คลายเครียดใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าแต่งเต็มยศมันจะเหมือนดาราเกินไปครับ
แค่นี้เหมือนดาราแล้ว เอาช้อนมาชิมนี่ดูทีเนี้ย ช้อนไม่มีอี
ช้อนวิ่ง
กโอ้ยเนาะ คนหนึ่งมามันไม่มีเตรียมการดีๆนี่แหละครับลืมนั่นลืมนี่บ่มีอย่าง 100% หรอกครับในการเที่ยวเขา เริ่มใส่น้ำไหมนิดนึงนะ
หนึ่งนะ
นี่น้ำมีแล้วครับน้ำกินเด้อครับนี่ขออนุญาตเลย แก๊สเราทำไมไม่แรงวะ หรือหมูมันเยอะ
หมูเยอะครับ
นี่ครับเริ่มเดือดแล้วครับนี่เขาที่ใส่วุ้นเส้น ใส่ไหมเคยกินไหมเนี่ย
ไม่เคยครับจ่า
ฮะ สิ่งไหนที่เราไม่เคยกินเราต้องลองครับผมก็ไม่เคยนะครับใส่วุ้นเส้น อ่ะ ผัดกะเพราวุ้นเส้นแต่ว่าขาดนี่ยังมันเนี่ย
ขาดแล้ว
ใบกะเพราครับ ใบกะเพรา วิ่ง <laughs> ไปเก็บใบกะเพราต้นหลังๆครับ ไป คนละกำนะนี่ครับมาเบิ้งนี่มาดูเบิ้ง เนี่ย โอ้ นะ นี่ครับเอาวุ้นเส้นใส่ผมก็บ่เคยเบิ่งนะครับเคยเห็น ผัดกะเพราธรรมดาก็มันเหลือพอดีครับใส่ของที่มันมีให้เกิดประโยชน์ครับ โอ้ ได้ยังได้ยัง เจมโหระพามาเด้อ นี่ครับลองหมูไก่ซูแล้วครับ เรายังไม่ชิมใช่ไหมก่อนมาชิมกัน จ่าชิมรอนะ บ่สุดปานใดวะ ถือไว้ถือไว้แป๊บนึง ใส่อีกครับนะ ผมว่าบ่ทันจัดจานมันเลย เอาให้จัดไปเลย โอ้มื้อนี้ตากแดดด้วยครับ ครับเอาหวานไหม หวานนึงนะ น้อยครับเด็กน้อยมันกินหวานนะครับผู้ใดว่ากินหวานก็ขออนุญาตบาดคำนะครับ
อ๋อนี่ก่อน
เด็กน้อยนี่มันก็ต้องหวานจังน้อยล้างด้วยนะล้างด้วยนะ ใช่ไหมล้างเด้อ
ครับออร์แกนิก
อ่ะ อ่ะเรียบร้อยไหม
ครับ
เอาใส่เลยชิมเดี๋ยวชิมยัง
ยังครับ
ชิมก่อนเนาะใครจะชิมครับ
ครับ
ลูกแม่ค้าชิม นี่ครับ คือ มันอะไรอ่ะ
อร่อยเคี้ยวนาน
มันอร่อยเร็วเลย อร่อยแล้วเหรอ
อร่อยลืมกลืนอ่ะ โอ้โหจบเลย
ไม่มีใครเล่นมุกด้วยเลย
มุกอะไรวะเนี่ย
เอาใส่ใบกะเพราครับนี่ได้มาคนละกำ <laughs> โอ้ย เอา เรียกหมดสุกมาหน่อยเรียกหมดสุกมาชิมหน่อย นี่ครับเรียบร้อยครับผมนี่ครับ ผัดกะเพราครับกะเพราวุ้นเส้นนี่ครับเรียบร้อยครับ